สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราขอนำเสนอบ้านสร้างใหม่ พร้อมที่ดินสวยๆค่ะ บ้าน2หลัง ที่ดิน1ไร่1งาน 70.5 ตารางวา บ้านหลังแรกเป็นหลังใหญ่ มี1ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องโถงค่ะ หลังที่2เป็นหลังเล็ก มี1ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านพร้าว อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ที่นี่น้ำไม่ท่วมนะคะ วิวภูเขาสวยๆ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เหมาะที่จะทำพูลวิลล่า ทำสวน หรือคาเฟ่ก็ได้ค่ะ มีบริการขอกู้สินเชื่อธนาคารให้ฟรีนะคะ สนใจสอบถามคุณเก่งหรือคุณเก๋ได้เลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ติดตามเรานะคะ ขอบคุณค่ะ